สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับสาวซอนย่าสาวบ้านป่า อีกแล้วนะคะ ก็ซอนย่านึกอยากกินแตงกวาดองนะคะ ซอนย่ามาทำสูตรของซอนย่าเองนะคะ เห็นแตงกวามันสวยค่ะลูกสวยๆเนี่ยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลูกสวยๆล้างสะอาดก็ไม่ต้องเอาเอาอ่อนๆเห็นมันอ่อนนะ เห็นมันอ่อน สวยนั่นเลยค่ะ ซื้อมายี่สิบบาทก็อยากกิน ดองอ่ะเป็นสมัยก่อนชอบดองกินนะคะ ซอนย่าบีก็มีน้ำตาลทรายนะคะ ก็เกลือ เกลือเม็ด ยาใส่เกลือเม็ด ก็ขวดโหลก็ ซอนย่าฆ่าเชื้อแล้วต้มฆ่าเชื้อแล้วก็ น้ำส้มสายชูนะคะ เนี่ยเอาแบบนี้ <laughs> เอาแบบนี้มันถูกดี <laughs> นะคะ ก็ นึกอยากกินนะคะ โอเคเดี๋ยวไป ไปต้มน้ำ กันดีกว่านะคะโอเคค่ะ ก็ใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปแล้วนะคะใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปเรียบร้อยนะคะ แล้วให้เดือด แล้วก็ ตั้งพักไว้ให้มันเย็นนะคะ เดี๋ยวค่อยค่อย ค่อย ใส่น้ำส้มสายชูนะคะถ้าใส่ ร้อนลงไปมันจะมีกลิ่น มันจะไม่อร่อย ตั้งพักให้มันเย็นก่อนแล้วก็ใส่น้ำส้มลงไป ได้หอมนะคะถ้าใครชอบก็ไปว่ากลิ่นกลิ่น ถ้าใครไม่ใครไม่ชอบกลิ่นน้ำส้มสายชูก็ เอาลงจะร้อนๆแล้วก็ใส่ลงไปกลิ่นจะไม่มีนะคะ ก็นี่คือ สูตรใครสูตรมันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวซอนย่าไปตั้งให้มันมันเย็นก่อน ตั้งให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะ ละลายหมดแล้วตั้งให้มันเย็นก่อนเด้อ แล้วก็เตรียม เตรียมเรียบร้อยนะคะ ก็ ใส่ลงไปนะคะไม่ จะได้ ใส่ขวดโหล กินแค่นี้ กินแค่นี้พอนะคะกินคนเดียว ไม่ใครกินเป็น กินคนเดียวค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้น้ำเย็นก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะโอเคค่ะ นี่ก็เย็นแล้วนะคะ นี่ก็เย็นแล้วที่เราต้ม น้ำเปล่ามีเกลือ กับน้ำตาลเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสัญญาก็ ก็ใส่เออน้ำส้มสายชูลงไปนะคะใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะสัญญาใส่ถ้วยหนึ่ง ลงไปนะคะ แล้วก็คนนะคะ คน สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ สูตรซอนย่าคือแบบนี้นะคะ ได้ค่ะได้อยู่ค่ะ ได้ ได้นะจ๊ะ ได้แล้วซอนย่าจะใส่ ผักชีผักชีลาวนะคะ ใส่ผักชีลาว ใส่ผักชีลาวลงไปใน สักผักชีลาวลงไปในโหล นี่ แบ่งแล้วต้องใส่ให้ท่วมนะคะใส่ให้ท่วม ท่วมแตงกวา ใส่ท่วมแตงกวาเลย ใส่เลยนะ ยังไม่ท่วมค่ะ ท่วมพอดีเลย นี่ท่วมนะคะ เสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะเดี๋ยว ปิดฝาแล้วก็ แช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ไว้แช่ตู้เย็นแล้วก็ เอ่อกรอบๆไว้กินกรอบๆกับพวกกับ ผัดอะไรที่เลี่ยนๆนะคะกินนะคะซอนย่านึกอยากกินก็เลยทำ มาฝากกันก็ทำแตงกวาดองนะคะ โอเคนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะเดี๋ยวก็เจอสาวซอนย่าใหม่นะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะ